มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นมาคอมเมนต์นะคะอ่าเนื่องจากเห็นคลิปที่น้องนงถ่ายวัวนอนลุกไม่ขึ้นลงนะคะเพิ่นบอกว่าเอาน้ำมันมากอกสายยางมาสอดเจาะที่พุงนะคะไม่ใช่นะคะเป็นความเข้าใจผิดนะคะทุกคนคะมื้อนี้น้องนงจะมาอธิบายในคลิปนั้นให้ดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็นวัวขุนนะคะทุกคนคะเป็นวัวขุนวัวขุนตัวเมียเขากินลายมาค่ะพุงเขาจะใหญ่แล้วเขาจะนอนแบบนี้ถ้านอนแบบนี้ นอนแบบนี้คือปกตินะคะเดี๋ยวจะถ้านอนปกติทั่วไปเขาจะนอนแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาให้ดู
อันนี้จะไม่เกิดปัญหานะคะ นี่อันนี้คือนอนปกติอันนี้เตรียมแล้วเตรียมจะเกิดปัญหาแล้วนะคะถ้านอนเอนลงไปปุ๊บนอนลงไปนี่ขาชี้เลยค่ะนี่ขาชี้ปางงางเลยนะคะแบบในคลิปที่น้องนงลงไปเลยขาชี้แล้วจะกลายเป็นว่าขาเขาจะลอยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าพุงเขาใหญ่นะคะพุงเขาใหญ่พอเขานอนปุ๊บมันจะเป็นเหมือนบอลลูนนะคะทุกคนคะบอเมนงัวท้องอืดนะคะไม่ใช่วัวท้องอืดไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะคะเขานอนเอนเกินไปนะคะไม่ใช่นอนทับสันไม่ใช่ท้องอืดใดๆทั้งสิ้นนะคะเกิดจากการที่เขาตัวใหญ่พุงใหญ่ พอเขานอนเอนลงไประนาบกับพื้นนะคะจะทำให้ขาเขาลอยเหมือนบอลลูนแล้วเขาจะไม่สามารถเหวี่ยงตัวลุกขึ้นได้นะคะคนต้องมาช่วยนะคะคนต้องมาซอยเลยค่ะ ต้องให้คนมาช่วยนะคะอันนี้ไม่นอนนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาตัวอย่างให้ดู นี่นะคะเห็นไหมคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะตัวเขาใหญ่มากนะคะสำหรับวัวขุนนะคะเป็นวัวขุนนะคะวัวขุนเนื้อเป็นพวกเนื้อสเต็ก พวกเนื้อสเต็กเนื้อลายไขมันแทรกนะคะสำหรับเกาหลีเนี่ยจะเป็นเนื้อขึ้นชื่อคือเนื้อลายหินอ่อนนะคะเนี่ยเบิ้งรถค่ะ ดูจากสันหลังของเขาแล้วก็พุงของเขานะคะนี่คือสาเหตุที่เฮ็ดให้งัวหงายท้องนะคะวัวหงายท้องลุกไม่ได้ หงายท้องลุกบ่ได้แล้วเป็นแบบใดนะคะ หงายท้องลุกไม่ได้แล้ว เขาก็จะ นอน นอนนานๆแล้วจะทำให้เกิดอาการท้องอืดแก๊สสะสมในกระเพาะอาหารนะคะเนี่ยค่ะวัว เต็มที่หรือไม่เต็มที่ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เขาเรียกลูกมะพร้าวใช่ไหมคะตรงหน้าอก ถ้าตรงหน้าอกเต็มขาทางนั่นคือวัวใหญ่เต็มที่แล้วนะคะถ้าเกิดไม่มีหน้าอกนี่คือเขายังใหญ่ไม่เต็มที่ นะคะ เนี่ยถ้ามีลูกมะพร้าวตรงหน้าอกแบบเนี้ยคือเขาใหญ่เต็มที่แล้วนะคะ นี่งัวพร้อมออกแล้วนะคะ เห็นปะคะ นี่ เนี่ยเนี่ยวัวขุนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสังเกตง่ายๆเห็นค่ะนี่นี่นี่เจอแล้วนะคะ ถ้านอนแบบนี้นี่คือปัญหาเลยนะคะ อันนี้ยังถือว่าเขาไม่ได้เอนนอนสนิทนะคะ ถ้าเกิดเอนนอนสนิทไม่มีอะไรดันหลังเนี่ย แล้วขาชี้ฟ้านี่ค่ะ นั่นแหละเกิดปัญหาแน่นอน เราต้องคอยเช็คตลอดนะคะสำหรับคอกวัวขุนเช็คเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เช็คตลอดเวลาถ้าเกิดเขานอนแบบนี้นานจนเกินไป หรือว่าข้ามคืนโดยที่คนไม่เห็น หรือว่าข้ามวันโดยที่คนไม่เห็น จะทำให้เกิดแก๊สสะสมในกระเพาะอาหารนะคะ แก๊สสะสมในกระเพาะอาหารแล้วเกิดตุยนะคะ น้องก็จะหมดลมหายใจไป เงินสองแสนกว่าก็จะปลิวไปตามสายลมนะคะสำหรับวัวที่เกาหลี แล้ววัวที่สิ้นใจนะคะก็บ่สามารถเอามาบริโภคได้นะคะ คือเราต้องกำจัดทิ้งที่บ้านเขานี่คือห้ามเอามาบริโภคนะคะ ทุกคนค่ะห้ามบริโภคเด็ดขาดทิ้งอย่างเดียวนะคะ คือกำจัดอย่างเดียวเลยนี่แหละค่ะเป็นสาระดีๆ เป็นคลิปดีๆ ที่ออกมาอธิบายความรู้อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการทำปศุสัตว์ในเกาหลีนะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้บ้านเฮาได้ศึกษาเนาะค่ะว่าบ้านเขาเป็นแบบนี้นะ บ้านเขาทำแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของน้องนงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศของคอก ความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำปศุสัตว์นะคะ คอกจะสะอาดโล่งแบบนี้เลยค่ะ คอกนี้เป็นคอกวัวขุนก็จะเป็นอาหาร ที เอ็ม เอฟ นะคะ เป็นอาหาร ที เอ็ม เอฟ แบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ